ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอเรื่อง อริยมรรคมีองค์แปดประการสืบต่อกันมาโดยลำดับ ก็ได้สรุปเอาไว้ ในช่วงหนึ่ง คือแสดงเห็นว่า อริยมรรคมีองค์แปดประการที่จริงก็คือไตรสิกขานั่นเอง ก็เป็นธรรมะส่วนเหตุ ก็เป็นสารธรรมส่วนเหตุ คือศีลสาระ จิตสาระ ปัญญาสาระ ส่วนผลนั้นก็คือตัวญาณที่เรียกว่าวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ วิมุตติก็คือจิตที่หลุดพ้นจากอำนาจของกิเลส และวิมุตติญาณทัศนะสาระ คือแกนคือความรู้เห็นใน การที่จิตหลุดพ้นจากอำนาจของกิเลส แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่น่าจะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ตามปกติแล้วเราก็พูดผ่านๆนะนะ นั่นก็คือเรื่องขององค์ฌานแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ย เพื่อจะได้เป็นเครื่องมือในการตรวจสอบเวลาเจริญกรรมฐานว่า มันเฉียดเฉียดฌานไปบ้างหรือเปล่า ข้อนี้ท่านอธิบายไว้ใน อภิธรรมมัตตสังคหะนะครับ ก็ที่จริงก็เป็นการอธิบายพระอภิธรรมปิฎกอีกทีหนึ่ง เป็นการให้รายละเอียด ว่าการปหานนิวรณ์คือการละนิวรณ์เนี่ย ท่านเรียงมาเป็นลำดับว่า วิตกนั้นปหานทีปหานถีนมิทะนิวรณ์ วิจารนั้นปหานก็คือฆ่าทำลายนะฮะแต่ว่าที่จริงมันเป็นระดับสงบ วิจิกิจฉานิวรณ์ปีติก็สงบพยาบาทนิวรณ์ สุข สุขเวทนานะฮะสุขเวทนา ก็สงบอุทธัจจะกุกุจจานิวรณ์ แล้วเอกคตาก็สงบกามฉันทนิวรณ์ ทีนี้แต่ละข้อเนี่ยท่านอธิบายไปว่า คำวิตกคือการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ในการทำฌาน ต้องสร้างบัญญัติอารมณ์ขึ้นเรียกว่าองค์กสิณเป็นต้นเนี่ย หรือว่าดูลมหายใจเข้าออกหรืออะไรก็ตามนะฮะ ไว้สำหรับให้จิตเข้าไปเพ่ง ให้ทั่วองค์กสิณนั้น เพราะฉะนั้นการเพ่งองค์กสิณนั้น ผู้ปฏิบัติจะต้องยกจิตขึ้นสู่อารมณ์กรรมฐานที่กำหนดไว้เสมอ จะต้องพยายามไม่ปล่อยจิตให้หลุดจากอารมณ์ที่กำหนดไว้ ไปคิดเรื่องอื่นคือถ้าคิดเรื่องอื่นเนี่ย จิตมันก็จะไม่สงบ ประกาศจะตกไปสู่พวกถีนมิทธะอะไรต่ออะไรไป ถ้าขณะใดจิตหลุดจากอารมณ์ที่เพ่ง มันก็ชักกระเยาะกันภายในจิตคือถีนมิทธะก็จะเกิด ให้ลองสังเกตคล้ายๆเราอ่านหนังสือเนี่ยไม่ต้องเอาสมาธิขนาดอ่านหนังสือเนี่ย พอเผลอจากหนังสือก็สับประงกละง่วงละ การเจริญสมถกรรมฐานก็มีลักษณะอย่างนั้น คือถ้าจิตมันหลุดจากอารมณ์ที่เพ่ง คือไปเหนียวนึกตึกนึกถึงเรื่องเราอื่น อาการของถีนมิทธะก็จะเข้าครอบงำหรือว่าอาจจะไปคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่นๆซึ่งก็ไม่ใช่เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน เพราะงั้นถีนมิทธะก็คือสภาพที่ทำให้จิตมันหดหู่ท้อถอยจากอารมณ์ที่เพ่ง หรือคลายความสนใจต่ออารมณ์ที่เพ่ง ขณะนั้นจิตย่อมตกไปจากองค์กสิณต้องยกจิตให้กลับมาตั้งที่องค์กสิณใหม่ องค์กสิณก็คือดินน้ำลมไฟอากาศสีต่างๆเนี่ยนะฮะสีต่างๆ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรส่วนมากก็ใช้ดินน้ำลมไฟนะฮะก็ดินน้ำดินดินกับน้ำนี่รู้สึกจะง่ายที่สุดหรือพวกสีต่างๆนี่ง่าย แล้วก็ ขณะนั้นจิตย่อมตกไปจากองค์กสิณต้องยกจิตให้กลับมาตั้งที่องค์กสิณใหม่ เคยเพ่งองค์กสิณอีกจนไม่คลาดไปจากองค์กสิณ ฉะนั้นวิตกก็คือธรรมชาติที่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ จึงทำหน้าที่ ละถีนมิทธะโดยลักษณะแห่งการข่มไว้ ก็เรียกว่าวิคัมพนะปหาน คือละโดยการข่มเอาไว้คล้ายๆกับเราจับศีรษะงูกดเอาไว้ ก็ไม่ใช่กำราบแกได้เต็มที่หรอกฮะแต่ว่า ถ้ายังจับแน่นอยู่งูก็กัดเราไม่ได้ก็เท่านั้นเอง แต่ว่าเป็นทางผ่าน คือการเจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นทางผ่านไปตรงนี้ถ้าหากว่าเราไม่ผ่านเราก็ จะไม่สัมผัส แต่ว่าในภาคปฏิบัติจริงๆต้องเอาจริงเอาจังเยอะนะฮะ กว่าจะได้มันแต่สักข้อเนี่ยทั้งๆที่สงบสยบกิเลสไว้ชั่วคราวแต่กว่าจะได้สักข้อนี่สาหัสสากันทีเดียว วิจารคือการไตร่ตรองเป็นการประคองจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ที่เพ่ง เมื่อวิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ที่เพ่งแล้ววิจารก็ทำหน้าที่ประคองจิตไม่ให้ตกไปจากอารมณ์ที่เพ่งนั้น ยกตัวอย่างว่าเราตรึกถึงเรื่องพระพุทธเจ้า ต่อไปก็คิดเรื่องพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆตลอดระยะเวลาเนี่ยเป็นอาการของวิจาร วิตกก็เพียงแต่นึกถึงเรื่องพระพุทธเจ้า เช่นสมมติว่าเราจะสวดสาธยายพระพุทธคุณเนี่ยนึกจะสวดสาธยายพระพุทธคุณขึ้นมา ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะ ตอนนี้ก็เป็นวิตก แล้วต่อไปก็แปลไปเรื่อยๆ เห็นอิติปิโสภควา แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าอรหังเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทโธได้ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบไปปรงเองวิชาจนะสัมปันโนทรงสมบูรณ์ด้วยวิชาได้จรณะ สุคโตเสด็จไปดีแล้วโลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกอนุตตโรปริสดัมมสารถิเป็นสารถีที่ฝึกคนได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีสารถีอื่นจะยิ่งไปกว่า ตถาเดวมนุสสานังทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบานภควาเป็นผู้มีโชคเป็นผู้จำแนกแจกจ่ายธรรมเป็นผู้มีพระคธรรม นั่นเป็นอาการของวิจารณ์คือเราไตร่ตรองไปเรื่อยๆนะยาวไปเรื่อยๆวิตกมันก็จบแล้วแค่เดี๋ยวนึกขึ้นมาก็จบแล้ว ท่านอุปมาว่ามันเหมือนกับ วิตกเหมือนกับการเคาะระฆัง วิจารเหมือนกับเสียงโหยหวนของระฆัง ซึ่งก็กินเวลานานกว่าวิตกนะฮะวิตกแป้งเดียวนะฮะแป้งแป้งเดียวเนี่ยก็จบละ ก็ทำหน้าที่จบแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของวิจารในการไตร่ตรองการโหยหวนของเสียงระฆังเหล่านั้น เพราะเขาก็ วิจารก็ทำหน้าที่ประคองจิตไม่ตกไปจากอารมณ์ที่เพ่ง ถ้าเกิดความลังเลสงสัยขึ้นในขณะเพ่งอารมณ์ว่าการเพ่งอารมณ์เช่นนี้นั้นจะสามารถทำให้ฌานเกิดขึ้นได้จริงหรือ เมื่อความลังเลสงสัยเกิดขึ้นเนี่ย การประคองจิตได้ตั้งมั่นในอารมณ์ก็จะเสื่อมคลายความหน่ายในการประคองจิตก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้นผู้ปฏิบัติจำต้องใช้วิจารในคอยประคองจิตให้เพ่งอารมณ์โดยปราศจากความลังเลสงสัย แล้วก็ พร้อมกับวิจาร จำทำหน้าที่ข่ม ความเครือบแคลงสงสัย มันเหมือนเราคิดอะไรเราสังเกตว่าถ้ามันสงสัยก็สะดุดคิดไม่ออก มันต้องพยายามขจัดความเครือบแคลงสงสัยออกไปจากใจด้วย มันจะเป็นการข่มในแนวตรงนี้ก็ข่มแบบกดเอาไว้หรือข่มเอาไว้หรือสยบเอาไว้หรือสำนวนท่านบอกว่า มันเหมือนกับเอาศิลามาทับหญ้าเอาไว้ ปีติเป็นลักษณะของความปลาบปลื้มยินดี เมื่อวิตกและทำหน้าที่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์และวิจารประคองจิตได้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์แล้วเนี่ย ก็จะเกิดความปลาบปลื้มปีติเอิบอิ่มยินดีขึ้นมา ในการที่สามารถทำได้เช่นนั้น ขณะจิตที่กำลังชื่นชมยินดีอยู่นั้น ความพยาบาทมาดร้ายต่างๆเนี่ย คือความโกรธกับความยินดีเนี่ยมันอยู่คนละฟากกันนะมันอยู่ร่วมกันไม่ได้ ลองสังเกตว่าสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเราพยาบาทเขาเนี่ยพอเห็นเขาเราจะยินดีไม่ได้ แต่ถ้าคนที่เรายินดีเนี่ยเราก็พยาบาทไม่ได้ ก็มีแต่ดีใจที่ได้ประสบพบเขาเพราะงั้นพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นปฏิปักษธรรม คือธรรมะที่เป็นข้าศึกต่อกันและกัน ควายหนึ่งเกิด ควายหนึ่งก็ตกธรรมให้อ่อนกำลังลงไปจนถึงกระดับไป ก็ไม่มีการเกิดร่วมกันคล้ายๆกับความเย็นกับความร้อนไม่เกิดร่วมกันในจุดเดียวกันในขณะเดียวกัน ความมืดกับแสงสว่างไม่เกิดร่วมกันในจุดเดียวกันในขณะเดียวกัน ฉะนั้นปีติเนี่ยสามารถข่มพยาบาทเอาไว้ โดยวิธีที่เรียกว่าวิคัมพนะปหาน ทีนี้อาการของปีติเนี่ยตามปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกัน มันเป็นเรื่องสัมผัสทางใจเคยศึกษาเอกสารที่ท่านรวบรวมคนซึ่งประสบปีติเอาไว้ปรากฏว่า มันมีตั้งเก้าสิบอาจารย์ แสดงว่าเราถ้าไปศึกษาสำรวจเพิ่มเติมขึ้นไปมันคงจะเจออีกเยอะนะฮะลักษณะที่แตกต่างกัน แต่อาการที่ท่านแสดงเอาไว้เนี่ย ท่านบอกว่าปีติความปลาบปลื้มยินดีเอิบอิ่มใจนี้ก็ มีลักษณะอยู่ห้าอย่าง คือหนึ่งคุตกาปีติ ความปลาบปลื้มความเอิบอิ่มความยินดีที่ สามารถทำให้ขนในร่างกายเนี่ยลุกสู่ฉันได้ เรียกว่าดีใจจนขนลุกนะฮะ แต่พวกนี้ขนลุกไม่แน่บางทีก็ตกใจจนขนลุกก็ได้กลัวจนขนลุกก็ได้แต่ว่าตอนนี้เอาเฉพาะที่มันปลาบปลื้มเอิบอิ่มชื่นชมยินดีจนขนลุก อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกคณิกาปิติ ความปลาบปลื้มเอิบอิ่มที่เกิดปั๊บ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 นะเหมือนกับสายคว้าแลบ แต่เกิดขึ้นบ่อยๆยิบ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 นะฮะเกิดขึ้นตามผิวตามตัวต่างๆ บางทีเรารู้สึกคล้ายๆกระตุกบางทีคล้ายๆกับ เหมือนกับมดมันไต่อะไรนี่นะเหมือนกับมดมันไต่ ไปยุบยิบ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 แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่มีมดอะไร เป็นอาการของปีติ ประเภทคณิกาปีติคือปีติเป็นขณะ โอกันติกาปีติคือความปลาบปลื้มเอิบอิ่ม ชื่นชม ที่ซึมแผ่ไปเหมือนกับความเย็นที่แผ่ไปทั่วสารพางกาย บางครั้งมากจนกายมันโยกมันโคลงมันไหว นะมันส่ายไปในด้านต่างๆ อีกอย่างหนึ่งก็เรียกอุเพงคาปิติปิติโลดโผน พวกนี้บางครั้งบางคราวตัวลอยนะฮะ ท่านเคยเล่าว่าหลวงปู่เสา ก็ อาจารย์หลวงปู่มั่นนะฮะ ท่านนั่งสมาธิแบบโลดโผน คือพอเข้าสมาธิจริงๆเนี่ยเกิดปิตินี่ก็มันลอยเลยนะฮะตัวลอยกันไปบนอากาศ แต่ก็มีความรู้สึกลึกๆว่าตัวลอย แต่ก็ไม่กล้าลืมตาอธิษฐานใจกลับมาที่นั่งเดิม คือต้องการพิสูจน์ทดสอบว่าตัวมันลอยได้จริงหรือเปล่า กลางวันท่านก็ให้เด็กเอาไม้ไปเสียบไว้ที่ช่อฟ้าของศาลา แล้วอธิษฐานจิตว่าถ้าลอยแล้วก็ให้ขึ้นไปเอาไม้นั้นมา อืมไปแต่ว่า ตื่นขึ้นมาถึงนี่เห็นไม้วางอยู่ที่ตัก แต่ว่าในขณะไปนี่ไม่รู้ตัว จะมีพระท่านเล่าค่อนข้างผาดโผนแต่ว่าไม่ได้พบเองนะฮะคือก็เล่าต่อกันมาอีกรอบหนึ่ง เป็นพระผู้ใหญ่ท่านเล่าถึงลูกศิษย์ของท่านองค์หนึ่ง เจริญสมาธิโลดโผนมาก เขาประเกิดปีตินี่เขาลอยเลยนะฮะไปเลย ไปคราวหนึ่งมันมันรู้สึกตัวเองว่าลอย ก็กำหนดจิตอธิษฐานจิตได้ไปตกอยู่ในที่ใดที่หนึ่งมันไปตกอยู่ที่เงื้อมเขาแห่งหนึ่ง ก็ใสแสงจันทร์สว่างเนี่ยนะฮะมันก็มองเห็นร่องรอยของคนอยู่อาศัยมาก่อน แล้วก็ไปพบไอ้ตลับยา วางอยู่ ก็รู้ว่าต้องมีคนมาพัก เสร็จแล้วเขาก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนก็นั่งสมาธิอธิษฐานจิตให้ลอยกลับไปอยู่ที่เดิม ก็กลับไปถึงที่เดิมแล้วแกก็ไปเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้อาจารย์เขาฟัง อาจารย์อาจจะต้องการทดสอบก็ได้นะฮะ หรืออาจารย์อาจจะเชื่อก็ได้ อาจารย์บอกว่าไอ้ตลับยาน่ะเป็นของท่านเอง แล้วท่านก็บอกว่าถ้ำมีลักษณะอย่างนั้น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 ท่านเคยอยู่มาที่นั่น เออวันหลังถ้าคุณไปได้จะเอามาให้หน่อยสิ ปรากฏว่าท่านไปเอามาได้จริงๆ เพียงแต่ว่าผู้เล่าเนี่ย คือไม่ได้ฟังจากปากของท่าน แต่ว่ามีผู้ใหญ่อีกองค์หนึ่งท่านเล่าต่อให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างแปลกๆ แต่พวกนี้ระดับสมาธิไม่ใช่ระดับอภิญญานะถ้าระดับอภิญญามันแน่อยู่แล้วมันไปได้อยู่แล้ว เป็นเพียงแต่ว่าที่ข้องใจอยู่นิดหน่อยก็คือระดับสมาธิว่าไปได้โลดโผนขนาดนั้น เพียงแต่เรื่องนี้เขาไม่ค่อยบันทึกเอาไว้เพราะว่า บันทึกไปมันก็เท่านั้นแหละคนเชื่อก็มีคนไม่เชื่อก็มี คนไม่เชื่อก็กระดาเอาคนเชื่อก็อาจจะไปยึดติดต้องการจะให้เป็นอย่างนั้นเท่านั้นถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็จะไม่เชื่อมันก็เป็นการทำลายโอกาสของตัวเอง เพราะแนวตรงนี้ตามปกติท่านไม่ค่อยเล่ากัน มีปีติประเภทหนึ่งเรียกว่าพรณนาปีติคือมีความ ซาบซึ้งมีความอึบอิ่มแผ่ซาบซ่านไปทั่วสารพางกายนะฮะ เหมือนกับลูกสูบที่เติมเต็มลมมันรู้สึกเย็น แล้วก็เหมือนกับหลืบภูเขาที่ห้วงน้ำใหญ่มันไหลเข้าไปซึมอยู่ แอ่งน้ำมันขังมันเย็นทั่วไปทั้งหมดนะฮะเย็นทั่วไปทั้งหมด ซึ่งในข้อนี้เคยเล่าให้ฟังใน สามัญญผลสูตรที่พระเจ้ารับสั่งแสดงแก่พระเจ้าอชาตศัตรูก็ทรงอุปมาพวกเนี้ย พวกฌานทั้งหลายที่ปรากฏเนี่ย จะมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอันนี้ก็อุปมาเหมือนกับในสามัญญผลสูตรนะ ปีติเป็นองค์ฌานสามารถประหารพยาบาทนิวรณ์ได้นั้นต้องถึงขนาด พระนาปิตินะฮะคือถ้าไม่แผ่ซ่านไปจริงๆมันเอาไม่อยู่พยาบาทมันแรงนะฮะมันร้อน พระนาปิติมันเย็น มันต้องเย็นแรงมากพอที่อุปมาเหมือนแอ่งน้ำที่มันขังน้ำไม่ซึมเหมือนเหมือนกับอะไรล่ะ เหมือนกับกระบึงอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะที่น้ำมันเต็มแผ่ไปหมดเลยนะฮะ ทุกส่วนของบึงนั้นก็ถูกน้ำทั้งหมดคือเย็นทั้งหมด จึงจะสามารถสงบความร้อนคือ พยาบาทได้ เพราะฉะนั้นส่วนปิตินอกนั้นอีกห้าอย่างเนี่ยเขาถือว่ายังไม่อยู่ในองค์ฌานยังไม่เข้าในองค์ฌาน เพราะว่ายังมีสภาพที่หยาบอยู่ แต่สัมผัสได้ก็ดีนะฮะถ้าสัมผัสได้บ้างก็ดี เพราะว่ารู้ว่าเดินมาถูกทาง เป็นระดับจิตสิกขาแต่ว่าเอาก็จริงภาคสนามที่ปฏิบัติยากนะ แต่ละข้อที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวข้อต่อไปคือสุขนี่เป็นสุขเวทนาในองค์ฌานนะฮะ หมายถึงสุขใจหรือโสมนัส ที่ขณะบริกรรมคือยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ประคองจิตตั้งอยู่ในอารมณ์ จนเกิดความปลาบปลื้มปิติเช่นนี้แล้วก็รู้สึกเป็นสุข เพราะมีความสงบปราศจากความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ขณะที่กำลังเสวยสุขนี้สุขเวทนาจึงมีสภาพเป็นผู้เผาหรือข่ม อุทธัจจกุกุจจะคือความฟุ้งซ่านเนี่ย แม้บังเกิดขึ้น เป็นสุขเวทนาก็ชื่อว่าปหาน อุทธัจจกุกุจจะโดยวิธีวิคัมพนะปหาน ทีนี้ปีติและสุขเนี่ยท่านบอกว่ามันมีลักษณะใกล้เคียงกัน ปีติคือความปลาบปลื้มยินดีที่ได้ประสบกับอิทธารมณ์ส่วนสุขมีการเสวยอารมณ์ที่ได้ประสบแล้วก็เสวยอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่น่าปรารถนานั่นเอง เพราะปีติมีมีในที่ใดสุขก็มีในที่นั้น แต่สุขมีในที่ใดเนี่ยปีติอาจจะไม่มีในที่นั้น มันเหมือนในองค์จตุตฌานนะฮะเราจะเห็นว่า ในทุติยฌานอยู่ด้วยกัน ในปฐมฌานก็อยู่ด้วยกัน พอมาถึงตติยฌานปรากฏว่าปีติดับ ยังเหลือแต่สุขกับเอกคตาก็แสดงว่าปีติกับสุขนี่ก็อยู่ร่วมกัน ในที่ใดมีปีติในที่นั้นก็มีสุขแต่ในที่ใดมีสุขในที่นั้นไม่จำเป็นจะต้องมีปีติ ก็ได้นะฮะเช่นในตติยฌานดังกล่าว เพราะอะไรเพราะโดยสถานะขององค์ธรรมจริงๆปีตินั้นเป็นสังขารขันธ์แต่ว่าสุขเป็นเวทนาขันธ์คือเป็นขันธ์ด้วยกันเป็นเป็น เป็นขันธ์ห้าด้วยกัน แล้วก็มีฐานะเป็นเจตสิกด้วยกันแต่ว่า อยู่คนละประเภทกัน เพียงแต่ว่าอาการส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน เอกคตาคือจิตที่มีอารมณ์เป็นอันเดียวเป็นจิตที่ตั้งอยู่ในอารมณ์ที่เพ่งอันเดียวแล้วชื่อว่าจิตมีสมาธิ คือความไม่ฟุ้งซ่านในอารมณ์ต่างๆ มีรูป อารมณ์ที่เพ่งอย่างเดียวมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ไอ้โผฏฐัพพะนี่เป็นภาษาบาลีที่แปลกจริงๆคือเรียกยากไม่สามารถจะสื่อสารให้เกิดความเข้าใจได้เพราะงั้นบางทีท่านก็เรียกว่าสัมผัส เรื่องราวที่เกี่ยวข้องด้วยกามากามคุณารมณ์ทั้งหลายเนี่ย จิตจะตั้งมั่นอยู่ใน อารมณ์ที่เพ่งอย่างเดียว เป็นสมาธิ หรือความหยุดนิ่งแห่งจิตดุจความตั้งอยู่นิ่งๆของเปลวประทีปในขณะที่ลมสงัดเนี่ย จิตจะนิ่งอยู่อย่างนั้น เพราะสมาธินั้นไม่ซัดสายฟุ้งซ่านดิ้นรนไปสู่อารมณ์ที่ปรารถนา ก็แสดงว่าอำนาจแห่งสมาธิเนี่ยหรือเอกคตาเนี่ย จะทำหน้าที่แผดเผาทำลายกิเลส ก็ประเภท กามฉันท์แต่ว่า เป็นแนวของการข่มไว้คือสงบไว้ นี่ก็เป็นอาการนะฮะเป็นอาการของ ของกิเลส และของฌานหมายความว่าพวกนี้ก็จะไม่เกิดร่วมกัน เอ่อที่ใดมีนิวรณ์ห้าคือกามฉันท์พยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉานั้นในที่นั้นน่ะ ก็ไม่มีฌานในจิต ไม่มีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา แต่พอปีติสุขวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเกิดครบเนี่ยนิวรณ์ทั้งห้าก็ดับไปครบเหมือนกัน แต่เป็นการดับได้ชั่วคราว ซึ่ง โดยเนื้อหาสาระแล้วก็เรียกว่ากุปธรรมคือมันกำเริบได้มันเปลี่ยนแปลงได้ ก็จำเป็นที่จะต้องพยายามปฏิบัติพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสัมผัสความสงบได้ลึกซึ้งจริงๆ นิวรณ์ห้านั้นมันเป็น กิเลสที่มันกลุ่มรุมใจเขาเรียกปริยุทธานกิเลส ท่านฟังลองสังเกตว่าใจเราถ้าเราดูให้ดีถ้าไม่มีกุศลมันก็มีอกุศลพวกนิวรณ์นี่แหละ อยู่ข้อใดข้อหนึ่ง บางทีก็เกิดหนุนเนื่องกันไปจน สับสนวุ่นวายแล้วเกิดอาการเครียดขึ้นมา ประเด็นสำคัญในการ ประพฤติปฏิบัติก็คือว่าอย่าไปอยาก ได้มัน อย่าอยากให้ได้วิตกวิจารปิติสุขเอกตานะเพราะอยากเนี่ยมันจะเป็นกามฉันท์ คือใจจะไม่สงบ เพราะฉะนั้นถ้าอยากก็จะไม่สงบ อยากให้สงบก็ต้องไม่อยาก เรามีหน้าที่ทำ เหมือนการ ปลูกพืชเป็นหน้าที่ของคนแต่การให้ผลเป็นหน้าที่ของพืช ก็แยกกันทำหน้าที่แยกกันรับผิดชอบ แยกกันปฏิบัติ เพื่อเกิดผลตามที่ตนต้องการ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี